สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลเกตอีกเช่นเคยเลยนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ ร้าน ช.เฑียรไชยมอเตอร์ไซค์มือสองค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda Dream Super Cub นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาด้วยสีแดงสวยเลยนะคะ สีแดงทั้งคันเลยสำหรับไฟนะคะจะเป็นตัวไฟกลม แอล อี ดี นะคะ สำหรับตัวล้อนะคะก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะคะ โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าไมล์กันดีกว่านะคะสำหรับหน้าไมล์นะคะก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะคะก็จะมีเลขบอกเกียร์ด้านนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่ปรับนะคะ ปรับให้นะคะ มีทิปนะคะ มีเลขมีที่บอกเวลาให้ด้วยนะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ เพียง สี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้า โลเท่านั้นนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ใต้เบาะกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับใต้เบาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็สำหรับน้ำมันนะคะ ก็เติมได้หมดเลยค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สตาร์ทมือกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาที่สตาร์ทเท้ากันบ้างนะคะ นี่ค่ะ สตาร์ทเท้าก็ง่ายนะคะ ก็คือเครื่องติด ติดง่ายเลย โอเคค่ะ ก็คือเสียงดีนะคะ เครื่องดี ศูนย์ดี สภาพนางฟ้าเลยนะคะ คันนี้ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้เจ้าคันนี้หรือว่าอยากผ่อนเจ้าคันนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่อยากมาลองขับก่อนนะคะว่าถูกใจไหมนะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะติดถนนสายเอเชียใกล้บิ๊กซีอยุธยาค่ะเรามีของแถมนะคะเราแถมหมวกกันน็อกนะคะเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยค่ะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะเรามีโปรโมชั่นจัดส่งทั่วประเทศในราคาพิเศษเลยค่ะรถทุกคันในร้านเรานะคะก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะในการตรวจเช็ครถทุกคันเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้านะคะเซลเกตจะมาแนะนำรถคันไหนนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ